ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ พบกันเลยครับ กับช่องสงวนผู้พิทักษ์ วันนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ดูแล้ว ครับ ขณะนี้เวลา 6:25 น.ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่โผล่ครับ ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นสองดวงเลยครับ ดวงหนึ่งอยู่ใต้น้ำนั่นนะครับ สวยป่ะครับพี่น้อง สวยครับ เคยเห็นไหมครับพระอาทิตย์สองดวงครับ ไม่ได้ค่าตั้งกล้องมาครับ ครับ ลองเห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามมาก จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่าส่วนมากก็อีเฝ้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนเช้า อันนี้พอดีบ่ค่อยบ่ปิดภูแล้วก็ยังพอมีเวลา ที่ได้มา โอเคครับ โอ้พระอาทิตย์สองดวง สวยครับ สีเขียวมองโอ้ยสวยงามครับ นี่ มุมนี้สวยครับพี่น้อง มุมนี้ เงาต้นสนอยู่ใต้น้ำ ดวงอาทิตย์ส่องดวง โอ้สวยงาม ผมว่างามกว่าผานกแอ่นอีกไหมเนี่ยนี่ ครับต้องติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็อีทำคลิปออกไปเรื่อยๆให้เบิ่งเรื่อยๆครับช่วงปิดภูนะครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ ขอ แค่นี้นะครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็พยายามที่ทำคลิปออกไปเรื่อยๆครับวันหลังอีไปน้ำตก ให้น้ำตกมีก่อนตอนนี้น้ำตกยังบ่มีนะครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวอีถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับสวัสดีครับ